ต้นมะเขือเนี่ย มันติดดอกแล้วมันเป็นยังไง ดอกมันต้องเป็นยังไง มันถึงจะติดเนาะแต่ปกติเนี่ยถ้ามันไม่ติดเนี่ยมันเป็นดอกแล้วก็หล่นลงไป คือดอกที่มันติดแล้วมันมันอยู่มันเป็นลูกได้นะมันต้องมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นลักษณะแบบนี้ เวลามันขึ้นดอกออกมามันจะเป็นดอกสวยๆแบบนี้ ถ้าดอกดอกมันกลายมาเป็นแบบนี้เนาะ กลายมาเป็นอย่างตัวนี้นะกลายมาเป็นแบบนี้ เช่นอดอกของมันอะแห้งลงไปเหมือนกับตัวนี้ ที่มันแห้งลงไปเนาะมันแห้งเหลือแค่ก้านเนาะก้านกับตัวหัวของมัน ตัวนี้เนาะตัวลูกลูกมะเขือมันจะเริ่มจากตรงนี้นี่แหละ หลังจากที่มันผสมเนาะมันมันผสมพันธุ์ อ่ามันได้เกสรเนาะผสมเกสรสำเร็จ มันก็จะดอกของมันก็จะหล่นจะเหี่ยวแล้วก็หล่นลงไป ก็จะเหลือแค่ก้านกับ หัวตัวนี้เนาะ ตรงนี้ตัวนี้มันจะกลายเป็นมันจะมันจะเริ่มติดแล้วนะตัวนี้มันจะเริ่มติดเป็นเป็นมะเขือแล้วเนาะ ส่วนตัวไหนตัวไหนที่มัน มันยังเป็นแบบนี้ เรายังไม่แน่นะเรายังไม่รู้เนาะแต่เราต้องมาผสมเออมันมันต้องรอ รอการผสมก่อน ต้องรอให้แม่แมลงหรือว่าอ่าแมลงหรือว่าเราต้องมาผสมเองก็ได้เนาะมาเอาเอาอะไรมาเขี่ยๆแบบนี้ก็ได้เนาะเขี่ยเขี่ยให้มันเหมือนกับเหมือนกับการการมาการมาของพวกแมลงพวกอะไรพวกนี้นี่แหละนะ แล้วถ้ามันมันผสมผสมเกสรสำเร็จ มันก็จะค่อยๆติดไปเนาะส่วนตัวไหนที่มัน มีบางตัวเนาะมันจะ เป็นดอกแล้วก็หล่นลงไปเพราะมันผสมเกสรไม่ได้เนาะไม่สำเร็จมันก็จะเหี่ยวแล้วก็หล่นลงไป อ่าตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ก็ผสมเกสรสำเร็จ ตัวนี้คือว่ากำลังจะกลายเป็นลูกเหมือนกันตัวนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็คือต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอีกหลายต้นเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างที่มันไม่ติดนะ อ่าส่วนมากพวกนี้มันจะติดหมดแล้วเนาะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้มันก็ติดเหมือนกัน มันจะมีตัวอย่างที่มันจะมีบางตัวที่ไม่ติดนะ อ่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ส่วนมากจะติดหมด เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างที่มันไม่ติดนะ อ่าดอกที่มันไม่ค่อยติดเนี่ยสังเกตนะถ้าเป็นดอกแบบนี้เนี่ย ดอกที่มันขึ้นมาดูจาก มันขึ้นจากลำต้น ถ้ามันเริ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้อ่ะส่วนมากมันไม่ค่อยจะติด เนาะว่า ส่วนมากดอกแบบนี้มันไม่ค่อยจะติดหรอกถ้ามันจะติดก็ต่อเมื่อมันต้องขึ้นจากอ่า มันจะมันจะขึ้นแต่ว่ามันจะลงมาแบบนี้นะครับ ดูดูดูอีกหลายตัว อ่า อ่าดูนะ อ่ามันกับมันกับตัวนี้นะเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะ เป็นแบบนี้มันจะลงแบบนี้เนาะถ้ามันลงแบบนี้เนี่ยมันโอกาสติดเยอะ ตัวไหนที่มันขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ย หรือว่าขึ้นหลายดอกด้วยกันส่วนมากนะเท่าที่สังเกต มันจะไม่ติดมันจะหล่นเนาะ มันจะหล่นแน่นอน คือตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยมันมันไม่ติดแล้วนะ มันดอกมันหล่นแล้วก็จริง แต่ตัวเนี้ยมันมันมันเหี่ยวแล้ว มันแห้งตกไปแล้วไง คือตัวนี้เนี่ยผมผมไม่แน่เพราะว่า อ่าผมขาดการรดน้ำสองสามวันทำให้ต้นเหี่ยวมาก แล้วผมเพิ่งจะมารดน้ำให้มันกลับมาอยู่สภาพนี้ เพราะผมลืมไงผมมีงาน นอกบ้านผมก็ไม่ได้อยู่สองสามวัน เด็กๆเขาไม่ได้รดน้ำก็เลยเหี่ยว ดอกที่หล่นลงไปเมื่อกี้อาจจะเกิดจากการขาดน้ำมากกว่า แต่โดยส่วนมากเนาะดอกที่มันขึ้นมาแล้วมันแข็งแข็งแรง อย่างตัวนี้เนี่ยยังไม่แน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูกัน เดี๋ยวมันดูช้า อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยยังไม่แน่นะตัวนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะหล่นก็ยังมีเพราะมันเหลืองๆอยู่มัน ดอกมันหล่นไปแล้ว แต่โอกาสที่มันจะไม่ติดก็มีเพราะมันมันเริ่มแห้งมันเริ่มหล่นเริ่มแห้งแสดงว่ามัน มันจะ ที่แรกมันมันติดมันน่าจะติดนะแต่แต่อย่างที่ผมว่า ลืมรดน้ำหลายวันเลยจนมันเหี่ยวมากๆผมเพิ่งมารดน้ำได้สองวันนี้ แล้วมันก็กลับมาอยู่สภาพนี้ได้นะก็ถือว่า เกือบจะเกือบตายไปละ อ่าตัวนี้คือติดดอกใหม่ อันนี้คือ ติดดอกนะติดดอกแต่ว่าดอกยังไม่ไม่พ้นออกมาตัวนี้เราต้องดอกรอให้ดอกมันบานแล้วมันได้ผสมเกสรสำเร็จ มันก็จะค่อยๆติดเอง แบบนี้นะครับ ถ้าถ้าหากตัวไหนที่มันถ้าหากว่าตัวไหนที่มันมันติดติดดอกแล้วมันไม่เหี่ยวแบบตัวตัวดอกเนี่ยมันไม่เหี่ยวอย่างแค่ดอกมันเหี่ยวทั้งตัวเลย ทั้งก้านอะไรแบบนี้มาเนี่ยมันไม่ติดนะครับมันจะหล่นลงไป